เช่นพลังงานจากสัตว์หรือพืช บางทีก็ใช้ได้ช้า ถ้าเรารับประทานน้ำมันพืชไปเยอะๆนะบางทีมันก็ทำให้เรามีอาการ โรคเกาต์โรคเกาต์นี่เกิดจากการที่เรารับประทานไขมันจากพืชเยอะ เป็นก็เรียกว่ามันเกิดไตรกลีเซอไรด์ในร่างกายนะไตรกลีเซอไรด์ในร่างกาย ส่วนมากจะเป็นที่หัวเข่าก็คือว่ามันจะเกิดเหมือนกับเราเอาทุบทุบขวดให้ละเอียดละเอียดนะนะ แล้วก็ไปใส่ไว้ในเข่าอ่ะก็แป๊บก็แป๊บจิ๊ดจัดจิ๊ดจัดนี่แหละ ก็คือเกิดจากโรคเกาต์โรคเกาต์เนี่ยเวลาเรากินโรคเป็นโรคเกาต์แล้วจะกินยอดชะอมก็ไม่ได้ตำลึงก็ไม่ได้นะผักบุ้งก็ไม่ได้อะไรที่เป็นยอดนี่กินไม่ได้หมดเลย เพราะว่าตอนที่พืชแตกยอดเนี่ยพืชจะมีพวกไตรกลีเซอไรด์สูงนะ เพราะฉะนั้นเราก็ เมื่อเราทานน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นไปมันให้พลังงาน พลังงานที่ได้จากน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเนี่ยมันจะไปช่วยเนื่องจากว่ามันมีไขมันดีสูง มันจึงเข้าไปในระบบของร่างกาย แล้วมันก็ไปกระตุ้นให้อินซูลิน ซึ่งเป็นตัวย่อยพลังงานไขมันไม่ใช่อินซูลินย่อยน้ำตาลในร่างกาย เราเรากินข้าวสารได้ไหมไม่ได้ เรากินข้าวสุกข้าวสุกนั้น ทีแรกมันอยู่ข้างนอกมันเป็นแป้ง แต่พอเข้าไปในร่างกายมันก็จะแปรรูปกลายเป็นน้ำตาลจากระบบย่อยอาหารของเราใช่ไหมพอมันแปรย่อยเป็นน้ำตาล ร่างกายยังเอาไปใช้เป็นพลังงานไม่ได้ ร่างกายก็จะปล่อยฮอร์โมนมาจากตับอ่อนเนี่ยเรียกว่าอินซูลิน อินซูลินนั้นก็มีหน้าที่มาย่อยให้น้ำตาลเนี่ยกลายเป็นพลังงาน อินซูลินจะทำงานได้ดีก็ต่อเมื่อมันทำงานกับออกซิเจนก็คือ ร่างกายเนี่ยใช้ออกซิเจนกับน้ำตาลย่อยย่อยเป็นพลังงานแล้วก็เอามาใช้ในการ เพราะนั้นวันไหนที่เรานอนไม่พอหรือไปที่ที่ออกซิเจนน้อยๆหายใจไม่ออกแล้วก็เราจะไม่มีแรงนี่มันทำงานด้วยกันหมดเลยแต่นี้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเนี่ยมันไปช่วยให้เนื่องจากมันมีไขมันดี มันก็ช่วยให้อินซูลินแล้วก็การทำงานของการย่อยเนี่ยให้เป็นพลังงานดี พอย่อยเป็นพลังงานดี พลังงานนั้นก็เอาไปใช้ได้เร็ว น้องเอียดกินข้าวสองถ้วย ถ้ากินน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นไป น้องเอียดก็จะย่อยเป็นพลังงานได้ เกือบจะครบสองถ้วย แต่ถ้าพี่ทักษ์กินแป้งอื่นๆ แล้วก็ไม่ได้กินน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น